ทำไมการให้อภัยถึงยากที่สุด เคยไหม ยืนอยู่หน้ากระจก แล้วเห็นเงาที่ไม่คุ้นเคยจ้องตอบกลับมา เงาที่แบกรับความผิดพลาดของใครบางคนเอาไว้ ราวกับว่ามันคือภาระที่ต้องสะสางไปชั่วชีวิต การให้อภัยคำสั้นๆ ที่เหมือนจะเป็นทางออกของทุกความขัดแย้ง แต่ในความเป็นจริง มันกลับกลายเป็นภูเขาสูงชันที่ไม่มีใครอยากปีนขึ้นไป ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง ชายที่ถูกหักหลังโดยเพื่อนสนิทที่สุด เขาพยายามจะให้อภัย พยายามจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ทุกครั้งที่หลับตาลง ภาพความเจ็บปวดเหล่านั้นก็หวนกลับมา ราวกับว่ามันถูกสลักไว้ในจิตวิญญาณของเขา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมการให้อภัยถึงยากเย็นแสนเข็ญกว่าการถือโทษโกรธเคือง บางทีอาจเป็นเพราะการให้อภัยไม่ใช่แค่การพูดคำว่าไม่เป็นไร แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เราเคยถูกกระทำ เราเคยอ่อนแอ เราเคยเจ็บปวด และการยอมรับความจริงเหล่านั้น มันยากยิ่งกว่าการแบกรับความโกรธแค้นเอาไว้ ผมคิดว่าการให้อภัยคือการเดินทาง การเดินทางที่ต้องเริ่มต้นจากการสำรวจภายในใจตัวเอง เราต้องเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด อะไรคือสิ่งที่เราไม่สามารถปล่อยวางได้ และเมื่อเราเข้าใจตัวเองมากพอ เราก็จะเริ่มมองเห็นความผิดพลาดของผู้อื่นในมุมมองที่ต่างออกไป มุมมองที่เข้าใจถึงความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ มุมมองที่เห็นอกเห็นใจถึงความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากาก แต่การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องปล่อยให้ผู้กระทำหลุดพ้นจากความรับผิดชอบ การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนแห่งความโกรธแค้น ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระและก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ผมเคยอ่านพบปรัชญาโบราณบทหนึ่ง กล่าวไว้ว่า การให้อภัยคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองได้ มันคือของขวัญที่ช่วยให้เราเติบโต แข็งแกร่ง และเป็นอิสระจากพันธนาการของอดีต แต่ถึงกระนั้น ผมก็ยังคงสงสัยว่า การให้อภัยอย่างแท้จริงนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อหลอกตัวเองว่าเราเข้มแข็งพอที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดไปได้ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่เรายังคงพยายาม พยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะเห็นอกเห็นใจ และพยายามที่จะให้อภัย ถึงแม้ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญสักเพียงใดก็ตาม คุณเคยผ่านประสบการณ์ที่คล้ายกันไหม เรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการให้อภัยเป็นเรื่องยากที่สุด ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์นะครับ บางทีการได้ระบายออกมาอาจจะเป็นก้าวแรกของการเดินทางสู่การให้อภัยก็ได้ และถ้าคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับความหมายของชีวิต เรื่องลึกลับ และปรัชญา อย่าลืมกดติดตามช่อง Seeker's Tale เอาไว้นะครับ เพราะบางทีคำตอบที่คุณกำลังค้นหาอาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าเรื่องถัดไปก็ได้